สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าน้อยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความน่าฮักในตัวพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้อีหล่าน้อยอายุได้ 18 ปีแล้ว เข้ามาสู่วงการนี้แต่อายุ 16 กว่าๆ นะคะ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว ฤดูกาลที่ 3 นะคะ ผ่านมาแล้ว 2 ปี คาดว่า 2 ปีเต็มนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง คลิปนี้มาเว้าเรื่องความน่าฮักของอีหล่าน้อย อู้ย บอกเลยว่า สุดๆ อีหลี คำว่าดังเนาะพี่น้องเนาะ ดังบ่มีหยุด ดังบ่มียั้งนะคะพี่น้อง กระแสบ่เคยตกแม้แต่น้อยนะคะพี่น้อง ต้องยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ จั่งมื้อวานนี้พี่น้อง ได้รับเชิญให้ไปเปิดงานกีฬาประมาณนั้นล่ะนะคะพี่น้อง บ่แต่ว่าไปฮอดพี่น้องเอ้ย รถไปจอด เด็กน้อยแล่นมาบึ้มๆ พี่น้อง ไงง่องเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้อง มีภาพให้เห็นตามนั้นนะคะ แบบชนิดที่ว่านี่ เด็กเขาชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นเด็กบ้านหนองคูนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยก็เคยมาเรียนโรงเรียนนี้พร้อม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของเด็กน้อยสู่ผู้สู่คน เป็นตัวอย่างเป็นไอดอลให้สู่ผู้สู่คน ในความกตัญญูรู้คุณ แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง ในความกล้าความสามารถ จนดันเจ้าของมาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นตัวอย่างที่ดีของบ้านหนองคู เห็นไหมคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการตั้งกองกฐินนะคะพี่น้อง ก็ตั้งกองกฐินมามอบให้กับทางวัด กะวัดบ้านหนองคูนะคะพี่น้อง แล้วบาดนี้เพิ่นตั้งกองผ้าป่าเด้บาดนี้พี่น้อง จะไปไสบาดนี้ จะไปวัดบ้านหนองคู แล้วก็จะมาโรงเรียนด้วย แล้วก็ไปที่อนามัยพร้อมพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยจะมอบให้กับสังคม มอบให้กับพื้นที่ที่เจ้าของอยู่ พี่น้อง แล้วเพิ่นจะไม่ชื่นชอบชื่นชมพูดถึงได้ยังไง แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย เด็กน้อยรู้ว่าเอื้อยสิมาเท่านั้นแล้ว แล่นพี่น้องเอ้ย ไงกุ๊บกุ๊บเลยว่าแต่ไปนะคะ เป็นภาพที่น่าชื่นชมยินดีอีหลีนะคะ นี่คือความเป็นตัวตนของอีหล่าน้อย แล้วก็บ่ได้ถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใดพี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่นิ่งๆ ซื่อๆ ครูบาอาจารย์ต่างหากตื่นเต้นคักพี่น้อง บ่ว่ากันพี่น้อง บ่ว่าครูบ่ว่าชาวบ้านล่ะพี่น้อง ว่าแต่เห็นอีหล่าน้อยตื่นเต้น โดยเฉพาะแอดเพนว่าแต่เห็นอีหล่าน้อยจักสิเฮ็ดจั่งใด คันเข้าไปใกล้ลูกแล้วจักจะเอาจั่งใด ทั้งอยากจับมือ ทั้งอยากกอด สารพัด แต่ว่าความบ่กล้าพี่น้อง เพิ่นเป็นคนดัง เพิ่นเป็นคนของสาธารณชน แม่นบ่พี่น้อง ต้องถือว่าอีหล่าน้อยนี่เป็นคนของสาธารณะ เฮาสิไปเฮ็ดลุ่มล่ามบ่ได้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ต้องเอาให้พอเหมาะพอควร ทุกสิ่งแนวต้องอยู่ในความเป็น ในกฎในเกณฑ์นะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอกว่าความตื่นเต้น ตื่นเต้นของพ่อๆ แม่ๆ FC จะบ่ต่างกันดอก เด็กน้อยก็คือกันพี่น้อง ครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน พอเห็นอีหล่าน้อยเท่านั้นล่ะ ถือว่าเป็นโอกาสไงคะ โอกาสได้สัมผัสใกล้ชิด โอกาสที่ได้มีโอกาส มันบ่แม่นว่าสิมีโอกาสได้ซุมื้อเด้ มันเหลียวเห็นอยู่ในโทรทัศน์ เหลียวเห็นอยู่ในยูทูบนะคะพี่น้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ใกล้ชิดเขาใน ณ จังหวะนั้นด้วย แม่นบ่ล่ะ มีโอกาสได้ใกล้ได้ชิดนี่ โอ้ย บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ตื่นเต้นอีหลีพี่น้อง ถ้าว่าซั่นอาการเด็กน้อยบ่ออกมาแบบนั้นดอกพี่น้อง กรี๊ดว่าซั่น กรี๊ดคัก โอ้ย แต่ว่าเปิดประตูสิออกมาแล้ว ยืนเฝ้าท่า ไงปานใดก็ยืนอยู่หั่นพี่น้อง สิฮู้จักซ้ำบ่ว่ามันไงไอดินประมาณใดแบบใด หันใจเอาวูบๆ คือเก่าเด้ เด็กน้อยบ่ได้รู้เรื่องหยัง รู้แต่ว่าจดจ้อง เอ้ย รถตู้สิเปิดแล้ว รถตู้สิเปิดแล้วพู้นแหล้ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง พอแต่เปิดออกมาเท่านั้นล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงกรี๊ดสนั่น เทิงเป็นตาอีตนเด็กน้อย แม่นบ่พี่น้อง ส่วนอีหล่าน้อยนี่ก็บอกว่าลงมาก็ โอ้ ทักทายน้องนุ่ง เป็นตาฮักพี่น้อง กำลังเป็นสาวนะคะ ขอให้อีหล่าน้อยเป็นแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ดังๆ ปังๆ นะคะ ให้บอกว่ามีโอกาสที่สิดังไปหน้านะคะพี่น้อง นี่เด้ ความดังความปังมันก็ย่อมตามมาด้วยเงินทอง ด้วยวาสนา ด้วยทุกสิ่งแนวนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็บอกว่าพร้อมที่จะ เอิ้นว่าจั่งใด พ่อๆ แม่ๆ FC พร้อมที่จะดันอีหล่าน้อยนะคะ อีหล่าน้อยเองบ่เคยเฮ็ดตัวที่ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้ เอิ้นว่าแคลงใจแต่อย่างใด อีหล่าน้อยนับตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามายังคงเหมือนเดิม ทุกสิ่งแนวอีหล่าน้อยเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดอีหลี และนับแต่มื้อสิดังไปหน้า คิดเบิ่งว่าได้รางวัลจากคมชัดลึกสองรางวัลแล้วพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรางวัลนั่น อิหยังล่ะ เอิ้นว่ารางวัลมหาชนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอีหล่าน้อยนะคะ ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมก็ได้มาแล้วนะคะ รางวัลมหาชนก็ได้มาแล้วจากคมชัดลึก บัดนี้ก็สิมีการลงประกวดอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่คะ ต้องเรียกว่าดาวค้างฟ้าเด้นี่ ค้างไว้แล้วเด้นี่ พ้นไป 1 ปี 1 ฤดูกาล ต้องบอกว่าหนึ่งรอบของการประกวด อีหล่าน้อยยังคงทรงความดังไว้ ความดังนับแต่มื้อสิดังไปหน้า และตอนนี้บอกว่าดังไปฮอดระดับโลกแล้ว คิดเบิ่งเอาพี่น้องนะคะ แม่นลงประกวดอีกรอบหนึ่ง แอดเพนอีกก็ยังคงคาดการณ์ว่าอีหล่าน้อยน่าจะได้รางวัลอีกนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คงจะบ่ปล่อยให้ลูกหน้าล้านะคะพี่น้องเนาะ คมชัดลึกเปิดให้โหวตอีกแล้วนะพี่น้อง รอติดตามนะคะพี่น้อง เห็นปะ อีหล่าน้อยเฮาก็ลงไปอีกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่บอกว่าเป็นดาวที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่เบิ่งบ่น่าจะถึง 6 เดือนก็จะดรอปลง โดยส่วนใหญ่นี่พี่น้อง นักร้องนักแสดงดังขึ้นมา ดังเพลงนี้แล้วสุดท้ายก็คือดรอปลง แต่อีหล่าน้อยดังตลอดพี่น้อง ปล่อยเพลงใดมาก็ดัง ดัง ดัง ติดหนึ่งมาแรงตลอด แปดเพลงแล้ว ประมาณนั้น ย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้อง ติดหนึ่งมาแรง แล้วก็ติดอันดับโลกถึงสองครั้งแล้วพี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดอีหลี นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง หลายคนหลายท่านเข้ามารับชมแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใด แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามนำแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องกับแอดเพน เชิญติดตามรับชมท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ